ตาต่อตาฟันต่อฟัน สหภาพยุโรปจะไม่ทนอีกต่อไปค่ะ เพราะว่าล่าสุดเขาเตรียมงัดอาวุธลับที่ชื่อว่าบาซูกาเศรษฐกิจมาเพื่อตอบโต้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ หลังจากที่เขาขู่ว่าจะขึ้นภาษี สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อบีบให้ขายกรีนแลนด์ เรื่องนี้ทำให้ผู้นำยุโรปค่ะประชุมฉุกเฉินแล้วก็บอกว่าต้นทุนที่ต้องจ่ายให้กับสหรัฐอเมริกานั้นมันเริ่มจะแพงเกินไปแล้วคลิปนี้จะพาไปดู ห้า ทางเลือกค่ะที่ยุโรปอาจจะใช้เพื่อตอบโต้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งนี่เป็นรายงานเชิงวิเคราะห์จากสำนักข่าว Wall Street Journal สำหรับทางเลือกแรกค่ะคือการสั่งระงับดีลยักษ์โดยยุโรปเตรียมชะลอแผนลดภาษีสินค้าสหรัฐเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะที่เพิ่งจะเซ็นกันไปเมื่อปีที่แล้ว โดยฝ่ายค้านในยุโรปหลายกลุ่มเริ่มส่งเสียงแล้วว่าเราจะไม่ยอมทำตามดีลที่โดนขู่ถ้าหากว่าทรัมป์ไม่ยอมหยุดเรื่องกรีนแลนด์ ข้อตกลงการค้าที่ทรัมป์ภูมิใจนักหนาอาจจะกลายเป็นกระดาษเปล่าทันที ทางเลือกต่อมาค่ะภาษีตอบโต้ สามจุดสาม ล้านล้านบาท ซึ่งยุโรปค่ะเขามีรายชื่อสินค้าของสหรัฐอเมริกาที่มีมูลค่าสูงถึง หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะหรือ สามจุดสาม ล้านล้านบาท ซึ่งยุโรปค่ะพร้อมที่จะเก็บภาษีคืนทันทีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆ รถยนต์ไปจนถึงเบอร์เบอร์แล้วก็ยีนแบรนด์ดังของสหรัฐอเมริกาซึ่งถ้าหากว่าสหรัฐอเมริกาค่ะเก็บภาษียุโรปเริ่มที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ยุโรปเองค่ะก็พร้อมที่จะตอบโต้กลับทันที ทางเลือกต่อมาค่ะบาซูก้าเศรษฐกิจ ซึ่งนี่เป็นเครื่องมือที่ยุโรปสร้างมาเพื่อรับมือกับการโดนบีบบังคับโดยเฉพาะแล้วมันก็ร้ายแรงกว่าแค่เรื่องของภาษี เพราะว่ายุโรปค่ะสามารถระงับใบอนุญาตธนาคารจำกัดสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาหรือแม้แต่แบนบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของสหรัฐไม่ให้เข้าถึงตลาดผู้บริโภค ห้าร้อย ล้านคนในยุโรปได้เลยนี่คืออาวุธที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อนและทรัมป์อาจจะเป็นรายแรกค่ะที่ต้องเจอกับอาวุธนี้ นอกจากเรื่องของการเงินแล้วค่ะยุโรปก็กำลังเดินเกมทางการทหารด้วย เพราะว่าเดนมาร์กแล้วก็พันธมิตรนาโต้ได้มีการส่งเรือรบแล้วก็เครื่องบิน เอฟ สามสิบห้า เข้าไปประจำการที่กรีนแลนด์เพิ่มเติมแล้วเพื่อแสดงอำนาจ และทางเลือกสุดท้ายที่ทรัมป์อาจจะต้องคิดใหม่ค่ะนั่นคือการที่ยุโรปอาจจะหันไปจับมือกับประเทศอื่นในการทำการค้ามากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาใต้ออสเตรเลีย อินเดีย ไปจนถึงค่ะการทบทวนยุทธศาสตร์ลดความเสี่ยงกับจีนเพื่อลดการพึ่งพาสหรัฐอเมริกา ซึ่งถ้าหากว่าเป็นแบบนี้เนี่ยเกมกระดานอำนาจโลกอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ศึกชิงกรีนแลนด์รอบนี้ดูเหมือนว่าจะดุเดือดมากขึ้นทุกขณะค่ะ และสุดท้ายทรัมป์เขาจะยอมถอย หรือว่าจะยังคงเดินหน้าเพื่อที่จะครอบครองกรีนแลนด์ต่อไป ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตามข้อมูลแบบนี้ได้ในกรุงเทพธุรกิจค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ